นี่ครับโซฟาที่มีอายุประมาณ100 ปีนะครับ ดูการแตกลายงาของไม้นะครับ ถ้าเห็นไม้อย่างนี้คนก็คงคิดว่า อายุเป็น100 ปีนะครับ แต่จริงๆเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นไม้ขี้หมูขี้หมาอะไรก็เอามาทำได้นะครับ โซฟาอายุไม้เป็น100 ปีนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่เดี๋ยวจะมี คลิปเริ่มทำให้ดูนะครับ จากไม้กระถินนะครับ ใช้ตะปู3นะครับ นี่โยก ไม่กระดิกเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับเอาขาเตะยังไม่เป็นไรนะครับ ยังแข็งไม่โยกนะครับ นี่นะครับโซฟาอายุ ไม้กระถินอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น วันนี้นะครับอยู่ว่างๆหนีโควิดมาหลบอยู่ในป่า ก็ไม่มีเปนอนจะทำเปนอนนะครับวันนี้ ช่างซ่อมจักรของเราจะทำเป็นเปนอน ว่าจะออกมา รูปลักษณะแบบไหน นะ มันก็จะตั้งขึ้นประมาณนี้ ฝั่งนี้น่าจะตอกผิดแล้ว ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราตัดทิ้งได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเอาเลื่อยตัดออกนะครับ หลังจากจับยกขึ้นมานะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ แต่ดูวิธีที่เราจะใส่ ผ้าเข้าไปนะครับเราจะใส่ยังไงนะครับ ให้มัน นอนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ หลบโควิดมาทำเก้าอี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ขึ้นรูปขึ้นทรงอยู่นะครับมันยังไม่แข็งแรงนะครับมันยังโยกเยกโยกเยก โยกเยกโยกเยกโยกเยกอยู่นะครับมัน เดี๋ยวจะทำให้มันแข็งแรงครับ ก็เราจะใส่ผ้ายังไงนะครับติดตามดูนะครับตอนนี้ไม่มีกล้องใครจับกล้องให้ก็ต้อง ถ่ายทำแล้วก็ไปดูไปทีละนิดทีละขั้นตอนนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จนะครับ เนี่ยแข็งแรงโยกไหม ที่มันโยกแล้วมันแข็งแรง เพราะว่าตรงนี้นะครับ ตรงไม้ค้ำ ไม้ล็อกไม้ค้ำยันสามเหลี่ยม ทำสองข้างเลยครับ มันจะแข็งแรงนะครับ โยกไม่กระดิกเลยนะครับ เพราะไม้ค้ำยันมันช่วยนะครับ เราทำต้องมีไม้ค้ำยันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ผ้าเข้าไปนะครับ ว่าจะเป็นรูปลักษณะแบบ อันนี้ทำด้วยไม้กระถินนะครับ อันนี้พับไม่ได้นะครับ อยู่ทำแบบลากไปได้
พ่อ อย่าถ่ายติดกล้องนะ
เจอไม้ค้ำยันอยู่ ชะงักเลยนะครับ ชวบ แข็งแรงทนทานนะครับ ดูนะครับ นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว วิธีใส่นี่ง่ายๆนะครับ ผมก็ใช้ตะปูตีล็อกไปเลยนะครับ ง่ายๆ นี่ มันจะเป็นตะปู ตะปูตีแล้วก็พับพับพับตามผ้านะครับ อันนี้ก็เอาผ้าเขียวที่ล้อมปลาล้อมอะไรมาทำนะครับ ไม่ยุ่งยาก อันนี้เราก็เอาผ้ามาม้วนม้วนใส่ตรงนี้แล้วก็ตีตีตีล็อกล็อกล็อก ที่จริงถ้ามีเวลาก็จะเย็บเอาไม้สอดเอานะครับ แต่มันยังไม่มีเวลา ถ้ามันขาดก็จะเย็บเอาไม้สอดเอานะครับ อันนี้แข็งแรงมากนะครับ ดูดู ตีอย่างนี้ยังไม่ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่อันแรกที่ผมทำ ผมเอาเศษไม้มาทำนะครับเนี่ย นี่อันแรกทำ เอาเศษไม้มั่วๆนะครับ มาทำ เป็น เก็บได้ เก็บเศษไม้ตรงไหนได้ก็เอามาทำหมดนะครับ อันนี้จะพังแหล่ไม่พังแหล่นะครับ แต่ก็เอามาทำเป็นได้นะครับ จะแตกลายงาเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้แตกลายงาเลยนะครับ ดูการแตกลายงาของไม้ เพิ่งทำเสร็จได้เมื่อวานนะครับ แต่เหมือนกับ เป็นโซฟาที่อยู่มาพันปีนะครับ แตกลายงา โซฟาที่แตกลายงานะครับ นี่นะครับ แตกลายงาเลยนะครับ ไม้ เนื้อไม้แตกลายงา นี่แหละครับ ก็ โซฟา อายุ พันปีได้นะครับ เพราะว่ามันแตกลายงานะครับ โซฟานี่ โซฟานี้อายุอยู่มาประมาณ1,000 ปีนะครับ แตกลายงา อย่างมาตรฐาน เสร็จแล้วนะครับ ใครอยากทำก็ไปทำเล่นได้นะครับ ไม้อันนี้เป็นไม้กระถินนะครับ นี่ครับ ไม้กระถิน แต่เวลาเราตอก ที่จุดสำคัญเราต้องใส่ตะปู2อันนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ถ้าทำใหม่ๆมันจะโยกเยกไปมานะครับ แต่ถ้าเรามาใส่ชุดสำคัญนี่คือชุดนี้นะครับ ชุดที่ตีล็อกสามเหลี่ยม เราตีสาม เราตีสองทางนะครับ ตรงนี้ก็ตีด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะโยกนะครับ ถ้าเป็นนอนเดี๋ยวมันจะ พับทับคนนอนนะครับ แต่อันนี้ ไม่มีการ ทับคนนอนนะ เพราะว่าผ่านการขึ้นไปนอนลองดูแล้วครับ คนนอนเนี่ยน้ำหนักประมาณเกือบ70นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับกับโซฟาที่1,000 ปีนะครับ นี่ โซฟา น่าจะอายุเป็น100 ปีนะครับ เพราะว่าไม้ยังแตกลายงาเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับโซฟาที่มีอายุประมาณ100 ปีนะครับ ดูการแตกลายงาของไม้นะครับ ถ้าเห็นไม้อย่างนี้คนก็คงคิดว่า อายุเป็น100 ปีนะครับ แต่จริงๆเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นไม้ขี้หมูขี้หมาอะไรก็เอามาทำได้นะครับ โซฟาอายุไม้เป็น100 ปีนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะมี คลิปเริ่มทำให้ดูนะครับ จากไม้กระถินนะครับ ใช้ตะปู3นะครับ นี่โยก ไม่กระดิกเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ เอาขาเตะยังไม่ เป็นไรนะครับ ยังแข็งไม่โยกนะครับ นี่นะครับโซฟาอายุ ไม้กระถินอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น